แพลวโบ๊ท
มด
มด มดจัง
เออ
มัดจังอ่ะเริ่มจากด้านหน้านี่ฮะ
งง ไม่อยาก
แย้มแย้ม
เขาชื่อแยม
ชื่อแย้มเหรอ
แยม
แย้มแย้ม ไม่ได้ยินชื่อนี้จากนานมากนอกจากในละคร นางแย้ม ล้างเรือนหรือยัง เรือนไปเดี๋ยวนี้เลย แย้ม บอกน้ำเงิน
กะลีลี่อะ
กะอาพุกะกะลี กะลี เคยโดนเพื่อนแซวว่าถามจริง ไม่มีเหรอ
พี่แฟร์
พี่แฟร์รู้แล้วพี่แฟร์
เยโนยู
หยกค่ะหยกนะหยก
หยกนะคะ
ไม่ค่ะ
ใหม่ ข้างหลังค่ะข้างหลังข้างคุณมัดจังครับ ได้อยู่
เอื้อยค่ะ
เอื้อย อ้ายกับเอื้อยปะเนี่ย โอ้ข้างหลังรู้เลยชื่ออะไร
เอ็มตกไปเอ็มตกไปเอ็มตกไป
ปลาบูทอง
ไฟสั่นไฟสั่น
ข้างหลังชื่ออะไรคะข้างหลังที่แอบอยู่เสื้อทหาร
เห็นได้ไงอ่ะ
ไม่มีชื่อ
ค่ะ
อะไรนะคะ
ชิปชิปค่ะแต่ไม่หายนะ
ชิป
เล่นเองเล่นเองเลยเล่นเองเลย
แต่เล่นเองเล่นไปก่อน แล้ว
ไปแล้วหยกหยก
มาลี มาลี และข้างหยกแล้วก็ใหม่ แล้วข้างพี่ใหม่หลังพี่ใหม่ชื่ออะไรคะที่เอากล้องมันหน้า
ดาค่ะ
ดาเอนโดฟิน
พอเลย
ดา
เพลงอะไรเพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรเพลงอะไร
บ่อยต้องการพัดลมให้ นี่คือสิ่งสำคัญ เรายัง ด้วยกันต่อไปค่ะ
ชื่ออะไรคะ
นุ้ยค่ะ
นุ้ยนุ้ยเดี๋ยวเรา พูดชื่อจบปุ๊บเรากลับเลยนะคะทุกคน
มันไม่ได้
ไหนแฟนเอมเนี่ย
แฟนเอ็มหมดเลยเนี่ย
ชื่ออะไรคะ ฝ้ายบอยฝ้าย
พี่ติ๊ก
ติ๊ก พี่ติ๊กหลังพี่ติ๊ก
ไม่เห็น
โฟ ฟง ฟงจ้า เฮ้ยพี่ฟงแปลว่าอะไรรู้ป่ะ ตีนเป็ดอ่ะ ภาษาอะไรนะคะ จีนฟงใช่ไหมยี่สุเนาะ ฟงแปลว่าอะไรนะคะ
ฟงแปลว่า
หง เอ้ย มันมี
เป็นอะไร
ฟงจ๋าอ๋อเป็นยี่ห้อ จีนกินของ คือเป็น คนจีนกิน ฟ่งจ๋าเลยฟ่งจ๋า มันเป็ดและเคยเห็นไหมที่มันขายมันตีลูกซีดอ่ะ แล้วมันอยู่ในถุงพลาสติกห่อเหมือนแบบ
แหมก่อนไม่มีสามคนสี่
เหมือนมะม่วงดองอ่ะ
ไม่อยากไป
กินสี
มินไปแล้ว
ขาวอ่ะ
ยิ่งพูดยิ่งแย่
แต่นั่นยี่ห้ออะไร
อ้าว ป้องมาแล้วพี่ติ๊ก
นั่นแหละเป็นจำได้
อ่ะ
จำได้ฟงเนอะ
ฮันนี่โฮสฮันนี่ชื่อฮันนี่
ฮันนี่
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 น้องจี ฮะ
ข้างหลังชื่ออะไรคะ
ชื่อจิ
จี
ปีนต้นไม้กันแล้วลูกเอ้ย
จี ข้างบนข้างบน เม
เมนุ้งเม
โอ้ชื่อไม่เข้ากันได้ น่าจะชื่อไม้มากกว่า เมเมนะเมเม
พี่เปิ้ล
พี่เปิ้ล ค่ะพี่เปิ้ล
ทำไมพี่ส่งแสงไฟไปให้ดูหน่อยลง
เออยังต้องส่องไฟด้วย
สัมภาษณ์ใครส่งไปตามคนนั้น
ถูกต้องค่ะ
ด้านนี้ค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
พี่ขวัญ
พี่ขวัญจะเป็นเหมือนพี่แฟนนะตอนแรกหนูจำสลับ
แฝดอย่างกับแฝดอ่ะ
ใส่เสื้อสีเดียวกัน
พี่น้องเฮ้ยใส่เสื้อเหมือนยี่ห้อเดียวกัน อ๋อใส่เสื้อ
โอ้ยอยาก เห็นไหมเอ็มดูหน้ามิ้น question mark เพราะฉันไม่มีความจริง
เขาเป็นแฟนแล้ว
ไอ้มิ้นไม่
ทำไมนะ
พี่แฟนชื่อพี่เอียวไง
ใช่เหรอ
จริงเหรอหนูไม่เคยรู้แล้วเนี่ย
เลี้ยวเลี้ยวขวานะ คนนั้นน่ะไหมใส่แว่นคน
เป็นแฟนกัน
ไอ้เยี่ยวนะ
ใช่เปล่า
อยู่ด้วยกันประจำไงคะก็เลยไป
ข้อมูลใหม่สำหรับเอ็ม
มาด้าน นี้พี่ขวัญแล้วข้างหลังพี่ขวัญ นบนะคะนบ
จำได้ไหม
พึ่งนกพึ่งแถวนี้เริ่มมาอ่ะแถว
ได้
บิวบิว ข้างหลังคะ
ตะคิวจะขึ้นหลังแล้วนะ
บิวเหมือนกันเหมียวเหมียวมะเหมียว อุ
ผ่านหรือไทย
กิฟนะกิฟ
ขนุนนี่สวย โอ้ย
ดูหน้าตา
โอเค
เอาที่น้องสบายใจเลย ข้ามเลย
ทาเล็บด้วยนะ ทาเล็บทาเล็บ
อันนี้แกะ
หนุนสด
เอาจริงชื่ออะไรเอาจริง
มันไกลกับนิกสวยเนาะ
ถอดตม
นิกนิกนะนิก เอามิ้น
PaNie Da มิ้น
ชื่อเดียวกัน
คนที่เกิดใช้ชื่อเนี้ย แย่ทุกคน ชีวิตแย่ทุกคนเลย
คนที่ใช้ชื่อมิ้น
และ
ชี่
โสดทุกคน
ยุ้ยยุ้ยนะคะญาติเยอะหน่อย
เอ็มชี่ด้วย
และใครอ่ะ ย้อนตูตูตูอะไรเข้าบ้านเข้าบ้านกดอะไร
อ่อนอ่อน
เยอะเลยเยอะ หรือนี่ไงกดเป็นกบเป็นกบเลย
เป็นอะไรเป็นอะไรลูกจะขึ้นจาก
ลูกอะไรลูก
อ่อน
นุชนะคะนุช
เจจีบอยู่
นุชชี่นุชชี่
อยู่เจจีบ
โอ้ยเจ
เจ๊จีบหมด
ดวงลุ่มหลงนะรู้เปล่า
แกนั่งโต๊ะอยู่เนี่ย
เจนนี่ข้างหลังชื่ออะไรคะ ฝน แล้วหลังฝนชื่อ
ไปหมดเลย
เฮ้ยมีอีกเพียบเลยล่ะ
นั่งอยู่สองคนอ่ะ
เราพอแค่นี้ก่อนไหม
อ่ะทุกคนลุกขึ้นสลับที่ดูลาดจังเลย
จำได้
ขอไฟหน่อยได้ไหมคะขอไฟหน่อย
ทุกคนดับไฟสลับที่
โอ้
ชื่ออะไรกันบ้างชื่ออะไร
ข้างบนอ่ะยืนออกก่อนดิ
ข้างหลังไม่รู้จักเลยข้างหลัง
ข้างหลังไม่รู้จักเลย
ข้างหลังข้างหลังเด็กแล้ว
ข้างหลังแม่ถอยแม่ถอย
แล้วชื่ออะไรคะเสื้อจีนอ่ะ
แม่ถอยแม่ลงไป PaNie Da คิวจะขึ้นโ
ไม่มีชื่อ
อันนี้แย่ละ
แยม
เขาเป็นแฟนกัน
อ๋อเป็นใจกับใจกระเป๋า
ใช่
กระเป๋าชมพูชื่ออะไร
โอ้ย
กระเป๋าชมพู ชื่ออะไรคะ
คนรู้นานแล้วไม่ล่า
ไม่บอกเหรอ ชื่ออะไรนะคะตาย อีกสองท่าน ชื่ออะไรคะ โน้ต มอส
โอ้ย
นอกรอบไหมล่ะแก
อ้อย และ
นุ่น
นุ่น
และ อ๋อ
พอแล้วเหอะ
พี่พร
พอเหอะไม่อยากรู้จัก
พูดเลยว่า ล่าจำได้แน่นอนถ้าคราวหน้า
พี่ล่าจำได้แน่นอน
เจอกันแล้วใส่เสื้อตัวเดิม
นั่งที่เดิมด้วยต้องนั่งที่เดิม
เอาแค่แบบเอาแค่นักดนตรีในวงก่อนตอนนี้จำได้ไหม
จำได้แล้ว
มีชื่ออะไรบ้าง
พูดผิดทุกวัน
มีใครมั่งมือเบสชื่ออะไร
แม็ก
มือกีตาร์
ต้น
เอาทุกคนปรับไฟเปลี่ยนสลับที่
กอง
กองนี่เป็นปัญหามาก ไปเปียโนกันได้ไหม บอล
เอาของที่เคยไปเก็บดิในมือ
นิว นัทนิวนัท
นิวเถอะ
นิวใช่ไหม
นิวถูกต้อง
Finally
ที่คลองเลย
ชื่ออะไรหนูชื่ออะไรนะ
เอ็มค่ะ
ยังไม่ต้องถามเลยพี่เลย จำอะไรไม่ได้เลย
ไปเถอะไปกลับบ้าน
ขอบคุณมากทุกคนนะคะยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดเราเจอกันข้างนอกอ่ะ
ค่ะ
ก็ทักหนูนะคะ
อ้าวกลับแล้วใช่ไหมถ่ายรูปหน่อย
แล้วก็พูดว่าจำเราได้เปล่า
ถ้าเจอข้างนอกเข้ามาทักว่า
ว่า
ฉันชื่อนี้นะอะไรอย่างเงี้ยบอกชื่อมาเลยดีกว่า
อ๋อ โอเค
เพราะว่าคนส่วนใหญ่บอกว่าจำได้ไหมถามว่าจำได้ไหม
จำได้เปล่าเนี่ยให้พูดจำได้เปล่า
แล้วเราจะตอบจำได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้รู้จักกันด้วยเหรอ
เจ๊เน่งมากระเป๋าตั้งไว้ตรงนี้จะถ่ายรูป
ไม่ขึ้นมา
เข้ามาเจ๊ขึ้นมา
เจ๊ขึ้นมานี่
ไม่เอา
เจ๊มาครับ
นี่ดูกล้อง
เดี๋ยวเราไปเจอคุณลง กระโดดเข้าไปอ่ะ หัวลุกเลย
อ๋อไป
เอาจะว่าเราขยับไปเนี่ยเมื่อกี้
เอามองกล้อง
PaNie หนูแล้วก็เมย์ลงมามาเลย
มองกล้องกันนี้ทำไมดูกลัวด้วยถ้าล้มไปไม่ต้องพาไปโรงพยาบาลนะพาเข้าวัดไปเลย
เจ๊ไหม
อะไรเจ๊
เจ๊
เจ๊เน่งแล้ว
เจ๊เน่งค่ะเจ๊เน่งค่ะ
หนึ่งสอง
คือพี่มิ้นข่าวมากอะ
โอริโอ แล้วมุกนี้ซื้อว่ะ
ตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ไหนดูดิ
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
ไม่มีรูปเลย จริงหนูนับถือมัน เมื่อกี้มันต้องหนูกอดไว้ด้วยนะ
เอากดอะไร
ไปแล้วนะอยู่ไปแล้วนะคะ
อ่ะ
พี่แฟร์มา
พี่แฟร์นั่งบนค่ะ พี่แฟร์
พี่แฟร์นั่งข้างบน
หนึ่งสอง
มือสั่นกันทำไมนะ
หนึ่งสอง
ครับ
พี่แฟร์
เจอกันครั้งหน้านะคะผมที่คอนเสิร์ต
ได้ครับคอนเสิร์ตที่7ครับ วันที่7ตุลา ที่มอนเดย์สกายบาร์ สุขุมวิท39
AMZ AMZ
MC MC
พวกเรา
AMC
มันมีท่าป่ะมีท่าป่ะมีท่าประจำไหมมีท่าไหมเอา
A A
อย่างนี้
A A
อ่ะ M
M
อ่ะ
C C C
ทำไมอ่ะอ๋อดูโอเค
โอ้ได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 ้
พวกเรา A M M
ไม่
เอเราทำเอก่อนเลยเอ
โอเค
ครั้งนั้น
เอาใหม่อัดใหม่นะคะลบลบลบ
พวกเรา A M
Take three
พวกเราพร้อมกันใช่ไหมพวกเราพร้อมกันใช่ไหม พวกเราพร้อมกันนะคือพวกเราพร้อมกัน
เออ
เราพร้อมไหม
พี่แพ้วพี่แพ้ว
พวกเราอะพูดพร้อมกัน
แต่ AMC ไม่พร้อม
โอเค
เออ take three take three
พวกเรา A M C มันคนเดียวมันเบา
มันดีใช่ไหมที่เราทำ
พร้อมกันดีกว่าพร้อมกัน A M C พร้อมกัน
ไอ้ที่ทำหน้าเป็นระบิใช่ไหม
เอาเป็นว่าเรากลับก่อนเลย ก่อนที่จะเขินไม่มาก
รู้สึกเหมือนวงแบบต้องคิดเลย
ใช่ครับ
เราคืออะไรนะ
ดอลลาร์
ถ้าเป็นมิตรยังไงนะถ้าเป็นมิตร
เอมอย่างดี
เอ็ม
ถ้าเป็นซาร่านะซาร่า
ดอลลาร์
มันเป็นคำเปิด
สระเอมยังดีสระอินเนี่ย
เอ็ม
ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณนะคะทุกคนเลย ขับรถกลับบ้านดีๆกันนะคะปลอดภัยจ้า
ลุกได้ไหม